เอาละครับก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะเอ้ย เฮียเออไม้แตกหมดแล้วโอเคผมท่านผู้ชมนะเออวันนี้นะผมผมเล่นเกม Roblox เอาละใครอัดมาเนี่ย ผมมาเล่นแบบที่ชื่อว่า The Asylum นะครับผมนะท่านผู้ชม นะครับ ก็แบบนี้ผมก็ไปเปิดเจอใน recommend เนาะเพราะว่ามันเป็นเกมผีเนาะเออช่องผมก็ชอบเล่นเกมผีอยู่แล้วนะเออท่านผู้ชมนะ ก็เรามาเริ่มกันเลยครับผมในผู้นำเพลงเนาะอย่าลืมก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับผมนะเออและอย่าลืมไปกดไลค์ Facebook Fanpage ของผมได้ครับผมได้ใต้ description นี้นะทุกคนนะไปกด play ละ มาครับผม โอเคนะเพื่อน อันนี้มันเกมแนวอะไรครับ Chapter ทูฮะแล้วก็ Chapter หนึ่งนะผมไปเล่น Chapter หนึ่งก่อนได้ปะ มันคือแบบอะไรทุกคน นี่ไง นี่คือทำอะไรกันเพื่อน Four player เหรอ อ๋อต้องถ้า four เอ้ยเพื่อนเราเล่นด้วยโอเคครับผม มากับ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเอาไปด้วยดิ ไม่รอด้วย เราต้องเล่นกับเพื่อนนะทุกคน จะไปยังไงวะเนี่ย ทำไมมันชัดๆวะทุกคน
เอาละครับก่อนที่จะรับชมคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก่อนรับชมคลิปเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ปรับเป็นทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อให้มัน แจ้งเตือนทุกคนนะนี่มีคลิปเต็มไปหมดเลย ทุกคนสามารถไปย้อนดูได้แล้วก็มี playlist นะฮะ เรามี playlist ให้ทุกคนเข้าไปรับชมได้นะฮะ ลืม ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเจอกัน
ปึ๊บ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  อ่าได้ละ โอเคผมเรามากับคุณผู้หญิงสองคนนะครับผมนะ ไป ลิฟต์แม่งโคตรหรูเลยสับ <laughs> ไม่เป็นสังกะสีนะ มาครับ The Asylum Chapter หนึ่งนะฮะ Asylum นี่เป็นโรงพยาบาลบ้าเนาะเออ Please increase your volume if you find your flashlight loading loading graphic quality โอเคผม โอเค พอเข้าใจละ เข้าใจแล้วครับ ออกไปเถอะ เฮ้ย เฮ้ย ค้างเหรอ อย่าสิ ดูแล้วไง เออ มาครับผมท่านผู้ชมนะ มันจะเป็นอย่างไร Eagle Studio นำเสนอ อ๋อ อันนี้ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ The Asylum Chapter หนึ่ง ที่ Asylum โรงพยาบาลบ้านั่นเองนะท่านผู้ชม โอ้โห Chapter หนึ่งว่ะ มี jump scare sound effect and lighting effect player with such heart disease not subject to play อ๋อคนที่เป็นโรคหัวใจไม่ควรเล่นเกมนี้ Please wear a head headphone นะ for best experience นะ โอเคครับผม กูตายหาตายโหงแล้ว แม่งมี jump scare อีก เพื่อนยังอยู่ใช่ไหมโอเคครับผม เพื่อนไปไป เราอยู่ด้วยกัน เรารอด ใช่ปะแหมลิงกูอยู่หลังเลยสัตว์ต้องไปเอ่อสำรวจที่นี่นะฮะ You are here โอ้ย เกมนี้มันมีจุดมุ่งหมายแล้ว No one has seen her somewhere what find dead is washroom but they say the hidden โดนซ่อนเหรอ ซ่อนที่ห้องสิบสามนะฮะ ผมเปิดไฟยังวะเนี่ย มันมืดมากฮะ เราควรหาสวิตช์ไฟนะฮะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจนึกว่าเพื่อนหายอะเฮ้ย ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า ใช่ไหม ยังไงเนี่ย เพื่อนเราต้องไปอีกทางหรือเปล่า แป๊บนึงครับ บอกเลยว่าเกมนี้ตึงนะฮะ มันต้องมีสักทางใช่ปะเฮ้ย เจอแล้วป่ะ เพื่อน เพื่อนเว้ย เพื่อน ดาวเด่นมานี่ Generator activity has open โอเค ตอนนี้ไฟเปิดได้แล้วฮะทำไมสวิตช์ไฟผม เดี๋ยวนะ เพื่อนว่าไงวะ ได้แล้วไงวะ แล้วต่อวะ ห้องเนี้ย เฮ้ย เหี้ยตกใจสัตว์ เอ้า แล้วทำไมไฟดับอ่ะ เดี๋ยวนะ เพื่อน เพื่อนเว้ย เฮ้ย อะไรแดงๆอ่ะ ผมไม่อยากอยู่คนเดียวเลยว่ะแค่เล่นเกมแบบเนี้ย เดี๋ยวนะทุกคน โอ้โห ไอ้เหี้ย เกมแม่งเกมเด็กจริงป่ะเนี่ย ตอนนี้ไฟได้เปิดแล้ว ทางตันเนาะ ป่ะ เหมือนกูมาเป็นแบบเด็กทัวร์ทุกคน อืม ผมก็จะแบบให้เพื่อนนำแล้วผมจะคอยแปล ไอ้พวกเนื้อเรื่องให้แล้วกันนะ จะพยายามนะ เออเฮ้ยเหี้ย อุ้ย แมวอย่าอยู่หลังดิ ไปเพื่อน เราจะช็อกตายแล้วเพื่อนเอ๋ย เกมนี้มันเป็นเกมเกมแนว puzzle ป่ะทุกคน มันเหลือห้องไหนยังไม่เข้าวะ ห้องหลังๆเพราะว่าห้องหลังๆยังไม่เข้าจริง ห้องนี้เราเข้าไปแล้วเพื่อน เฮ้ยแต่มันไปต่อได้ไหมหรอ ไปต่อไม่ได้ฮะ ไปต่อไม่ได้ เพื่อนเว้ย ไปเว้ยกลับเว้ย หันหลังไป กูไม่อยากนำเลยวะ ห้องอื่นหรือเปล่า ห้องนี้ห้องซ้ำเพื่อน ยังไงฮะ ห้องนี้ห้องนี้ยังไม่ได้เปิด มีตัววะ อ๋อให้เราไล่เปิด generator ให้หมดก่อนหรือเปล่า น่าจะใช่ฮะ มันเขียนว่า activate ที่อะไรสักอย่างอะ เนี่ยมีคนหายนะ missing person Jonah โจนาหายไปฮะ เดี๋ยวอย่าบังกู ไปหาเพื่อนก่อนนะ ดาเรนนะฮะ ดาเรนรอแล้วด้วย มาแล้วเว้ย ชุดมึงเท่จังวะเพื่อน เหี้ยอะไร เพื่อน มีชั้นสองอีกเหรอ อุ้ยเหี้ย อุ้ยสัตว์ตกใจหมดเลยน้อย เฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนมันชอบยืนซ้อนผมแล้วผมก็ชอบตกใจอ่ะ เจอเปล่า เอ้ย what that เราไม่ไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่เลยไปกันเถอะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรผิดสังเกตนะท่านผู้ชมนะ ผิดทางเปล่า มันมีทางหนึ่งเหรอเพื่อน ใช่ไหม มันมีทางแยกไปอ่ะ ผมยังไม่แน่ใจตรงไหนตรงโน้นอ่ะมันมีทางแยกไปเพื่อน ตามเรามาเอ้ยเหี้ยอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูโอ้มันเป็นผ้าม่านมันข้ามได้อยู่แล้วไม่เป็นไร เนี่ยทางเนี้ย มีปะ หรือต้องเข้าไปวะ ต้องเข้าไปหรือเปล่า นี่ไง อีสัตว์ มีอะไรเปล่า ช่องแอร์เหรอ โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้นี่มันเราเป็นหน่วยหน่วยสำรวจเหรอหรือว่าอะไรฮะผมยังไม่เข้าใจเกมนี้เท่าไหร่เนาะ แหมเนี่ยดูดูดูเพื่อนคนนี้นะดูดูเอองานดีมากไอ้สัตว์ให้กูไปก่อนใช่ไหมได้ดิ เหมือนมึงรู้อะ <laughs> เหมือนไม่รู้เอาอีกแล้วทางแยกอีกแล้ว นี่คือกฎในการเล่นเกมเนี่ยอุ้ย อย่าทิ้งกู กฎการเล่นเกมนี้คือ ยังไงฮะ รวมกันเราอยู่ทิ้งกูมึงตายฮะนี่คือกฎของเกมนี้นะฮะ เพื่อนลงได้แล้วก็ไปฮะผมจะพยายามผมจะล้างท้าย ผมอยากจะล้างท้ายว่าทุกคนเป็นจะแบบคอย support เพื่อนเนาะ มีอะไรใต้อ่างหรือเปล่าฮะงงนะไอ้สัตว์ ไอ้ เหี้ย เพื่อนเพื่อนมาก่อนเพื่อน ตอนนี้ ไม่ดีนะสถานการณ์นะตอนนี้ไฟดับทุกคน ไฟฉายช่วยเชี่ยมอะไรหรอกจริงตอนเนี้ย อุ้ย มีอ๋อเป็นเหมือนอีกชั้นหนึ่งเหรอ เพื่อน คนที่ใส่หูกระต่ายคนที่ใส่หูแมวเนี่ยน่าจะคนใส่หูมีกระมอน่าจะเคยเล่นมาก่อนเนาะหรือว่าน่าจะเล่นพร้อมๆกันเลยวะ อะไรอะ อะไร อย่าทำให้กูโลกสิเพื่อนเพื่อนเจออะไร เพื่อนเจออะไร เฮ้ยรอยเลือดไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ เหี้ย ไปดีกว่า เพื่อนอย่าทำให้กูลกสิเพื่อน เฮ้ย ไปเถอะ กูโลกกว่าเพื่อนนะตอนนี้ โอ้ยเกมนี้แม่งตึงนะยิ่งเล่นตอนกลางคืนกูยิ่งตึงนะเนี่ย เฮ้ย room ยี่สิบเอ็ด คนตายอยู่ room เท่าไหร่นะ room สามสิบฮะคนตาย เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นในโพสโปสเตอร์นะโปสการ์ดอะเมื่อกี้ เขาไม่เรียกว่าโปสการ์ดเขาเรียกว่าอะไรวะ เราต้องเดินไปดูข้างหน้าปะ เฮ้ยเพื่อนเราต้องไม่เดินมาดูหน่อยเหรอ ไปไหมล่ะ ไปเถอะ อันนี้ room สิบฮะเปิดได้ปะ What the hell smell นี่มันกลิ่นเหี้ยแล้วเนี่ย เหมือนเหมือนมีคนตายโอ้ยเหี้ยมันน่าจะมีแหละเพื่อนนะ เปิดได้ปะห้องห้องเท่าไหร่อะ ห้องสิบเอ็ดฮะ เพื่อนเว้ยอ๋อเป็นการเปิดไฟฮะเยี่ยม ไปต่อฮะต้องไปต่อฮะ อันนี้เป็นห้องอะไรวะมันห้อง generator ฮะห้องนี้ ห้องเครื่องปั่นไฟประมาณนี้ปะอันนี้ไม่มีนะไม่มีห้องนี้ไม่มีอะไรอะ อุ้ยเหี้ย อืมไอสัตว์เอ้ย ห้องห้องตรงข้ามอะ หมดละแสดงต้องไปห้องข้างหน้าปะ ห้องนี้เราซ้ำไหมเหรอเพื่อน ไม่เอาชักกูไม่อยากนำเลยวะ เพื่อนอีกคนนึงอยู่ไหนอะ เฮ้ย โอ้เพื่อนยังอยู่ฮะผมนึกว่าไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยตกใจหมดนะต้องผมต้องเปิดเช็คตลอดนะเพราะผมไม่อยากเล่นเกมผีคนเดียวแล้วคนผมจะช็อกตายนะเออ เฮ้ยเหี้ยหมวกเพื่อนแม่งจันไรยิบหายเลย เอ้า ว่าไงวะเปิดเองได้ด้วยเหรอ ห้องนี้ยังเปิดไม่ได้แต่มันเป็นเหมือนการแก้ puzzle อย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะ แล้วห้องข้างบนเราเปิดได้ยังเพื่อนลองขึ้นไปดูดิ มันจะมีห้อง ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดป่ะ เราต้องอยู่ตรงกลางไว้ฮะ อ่ายี่สิบเอ็ดฮะ เพราะว่าข้างบนมันต้องมี something กว่าทุกคนจริง หรือว่าต้องย้อนไปอีกฝั่งเพราะว่ามันมีบันไดสองข้างใช่ไหมทุกคนเออ โอ้ยเหี้ยเนี่ยไอ้คุณผู้หญิงคนเนี้ย กูจะกลัวมันดีแล้วเนี่ย อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ ไอ้เพื่อนทำกูโลกอะเนี่ย ต้องให้คุณผู้หญิงคนนี้นำทางอะผมเป็นตากล้องเนาะ ไฟเปิดเองอะไอสัตว์ ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าทิ้งกูเพื่อน เพื่อนอย่าทิ้งเราเพื่อน มันต้องขึ้นไปอยู่ดีป่ะ มันต้องมีเหตุผลที่ทำให้เราขึ้นไปได้ดิใช่ไหมทุกคนเออ จะจบ chapter หนึ่งไหมเนี่ยไอ้เหี้ยวนเวียนตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนการแก้ puzzle อะเหมือน Mimic ทุกคนแต่มันน่ากลัวน้อยกว่า Mimic เนาะเออ Mimic ไม่น่ากลัวเกินนี้อะ ห้องนี้เปิดแล้วใช่ไหม ผมพยายามดูรอบๆเนาะ ยังเปิดไม่ได้ห้องนี้ ห้องนี้เหรอห้องนี้ซ้ำอะ เนี่ยห้องนี้เปิดได้ละเออเหี้ย โอ้โห พ่อมึงนะ ไอ้สัส โอ้โหแม่งน่าเกลียดไอ้เหี้ย เพื่อนเพื่อนเว้ย ไงดีวะเพื่อน ไปเปล่า เพื่อนมันทำกูลูกกันเนี่ยเพื่อน ไปเปล่า ไปเปล่า ไปเว้ย ไปเว้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้ยมีชั้นใต้ดินเหรอ เพื่อนเว้ยลงไปเว้ย เนี่ยให้กูนำเหรอไม่เอาดิ เออเออหันหลังไปเออไอ้สัส รู้เรื่องฮะ ตรงนี้มัน ห้องใต้ดินแล้วเนาะ ยังไม่แน่ใจฮะว่ามันคืออะไรกันแน่ที่เราลงมาทำตรงในตรงนี้ เห็นปะมันจะมันอ๋อมันต้องไปเปิดไฟหรือเปล่าเอ้ยแล้วห้องยี่สิบเอ็ดเปิดได้แล้วดิแสดงว่าห้องยี่สิบเอ็ดเปิดได้แล้วดิใช่ไหม โอเคผมอันนี้เพื่อนพิมพ์อะไรมา <laughs> เพื่อนบอกให้อยู่ด้วยกันนะฮะ <laughs> มันก็ถูกแหละเอามึงอย่าหยุดสิเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ไอ้สัส เมื่อกี้อะไรอ่ะ เชี่ยน่ากลัวชิบหายเลยเกมนี้ เฮ้ยผมติด ติดที่อะไรเนี่ยโอ้ยตกใจหมด ไปเพื่อนห้องยี่สิบเอ็ดไป เฮ้ยหรือว่าห้องนั้นเปิดได้แล้ววะ ห้องเนี่ย ลงเนี่ย ลองไปเปิดห้องยี่สิบเอ็ดดิเพื่อน มีเหรอห้องยี่สิบเอ็ดดิเพื่อน ไปเพื่อนเราอยู่ด้วยกันนะ Go close tie ผมยังจะเปิดอ่านแชทด้วยนะเพราะเผื่อเพื่อนแบบมีอะไรสื่อสารกับเราฮะผมจะได้สื่อสารกลับฮะนี่ไงกูว่าแล้วไหม อุ้ยเฮียเฮียอุ้ย ไอ้เหี้ยเกมนี้แม่ง จะทำกูปวดตับเกินไปแล้วนะ มันออกไม่ได้อ่ะ อ๋อ หมีว่าไงฮะ หมีน้อย โอ้ยบันไดลิงไอ้เหี้ย มีแต่อ่างแน่นอน เออ อะไรอ่ะ ไปดีปะ กูน้ำอีกแล้วเหรอไม่เอานะ ฮึบ โอเคฮะรูปเดิมเลย เราอยู่ที่ไหนอะอย่ามืดอ่ะมืดอ่ะ มืดอ่ะ เฮ้ย มืดอ่ะ เฮ้ย มืดอ่ะเดี๋ยวนะ คือเหี้ยอะไรเนี่ยนี่คือเหี้ยอะไร โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหอีสัสกูก็นึกว่าสวิตช์ไฟอีเวน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เพื่อนเว้ย โอ้โหอีสัสโอ้โห กู กูก็นึกโอ้ยเหี้ย โอ้ย อ๋อมันคือสวิตช์ไฟฮะใจเย็นๆนะ โอ้ย ตกใจหมดเลย ไอ้เหี้ย เกมนี้มันจะทำกูสติแตกอะเนี่ยทุกคน ไปยังอ่ะ มึงจะอยู่ดูอะไรอะเพื่อน กูจะช็อกตายเพราะเกมนี้เลยทุกคนนะเออ โอ้โหเฮ้ยเกมนี้แม่งขนลุกนะ ใช้ได้เลยเฮีย อะไร elevator is not ใช้ไม่ได้อีกหวยเอ้ย เมาทางตันเหรอ ทางนี้ยังเปิดไม่ได้ปะ ก็ต้องไปตรงโน้นดิเพื่อน ถูกไหม มีเหรอไม่มีแล้วเพื่อนกลับทางเดิมดิ มันมีอะไรอ่ะ มันเปิดไม่ได้เนี่ยเพื่อน เห็นไหม มันมีประตูอยู่หรือเปล่าเพื่อน เมื่อกี้เราหล่นจากตรงนั้นเนาะ ตรงเนี้ย อ๋อตรงนี้มันเป็นนั้นเฉย ไปเพื่อนไปเถอะ กูนำเองมา เดินตามมา เออไอ้เหี้ยนี่แม่งไว้ใจว่ะ ไปเพื่อนไปเถอะ ไปไหนอ่ะ เพื่อนทำอะไร ไม่มีแล้วอ่ะ
Seven hours later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เพื่อนน่าจะแบบรู้เรื่องแล้วเอ้ยผมบอกแล้วมันต้องกลับไปทางเดิมจริงด้วยเห็นปะ นั่นแหละกูว่าแล้วไหมไม่มีคนตามกูมาสักคนเห็นปะทุกคน ผมว่ามันมีทางไปเห็นปะ อืม จริงดิ ไปไหนอ่ะ เฮ้ยเปิดได้ปะเดี๋ยวช่วยเพื่อนเปิดนะ elevator มันเสียเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 พ่อมึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทะลึ่งแล้ว ให้ไปเหรอ มึงจะใจดีกันไปละไอ้เหี้ยไม่ใช่เรื่องละ มีอะไร โอเคฮะตอนนี้ก็ เฮ้ย มีชอบว่ะทุกคน ซื้อก๋วยเตี๋ยวนะฮะขอก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามได้ปะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมู เหี้ยมีทางอีกเหรอ มันก็กว้างเกิน ตันนะเพื่อน ทางโน้นดิ อันนี้คือเรามาติดอยู่ที่นี่หรือเปล่าอันก็ต้องไปอีกทางนึงถ้ามันเปิดไม่ออกเนาะ เออ ขวา มีเตี้ยมีรูปปั้นด้วยว่ะ ถ้ามันเปิดไม่ออกอ่ะ มันต้องมีกุญแจหรือเปล่า มันเหมือน puzzle นะเกมพวกเนี้ย หลังนี่หรือเปล่าวะ อุ้ยเหี้ยเปิดได้ป่ะเพื่อนเพื่อนเว้ย คนนำอยู่ไหนวะ ดาเรนอยู่ไหนเออ ดาเรนออกไอสัตว์ โอ้โหอีอีแม่ย้อย ไปเพื่อน เพื่อนเว้ย เพื่อนเราเหลือแค่สองคนแล้วนะเพื่อน ไปว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยคนนำออกไอ้สัตว์ เฉย เพื่อน อย่าทิ้งเราดิ ไปผมตอนนี้กำลังสื่อสารเพื่อนอยู่เนาะ เพื่อการเป็นการปลอบใจนะฮะ เฉย เปิดไม่ได้ครับแบบนี้ โอ้โหเฮียอีเจนั่นแม่งจดจันไรชิบหายเลย วันนี้ เฮ้ย ออกได้เหรอ เย็ด ทุกคน ออกได้แล้วเว้ย เย้ ทุกคน ถูกต้องครับผมเรามาถูกทางนะ เย็ดเค ยังไงวะ อุ้ย เหี้ย ไอสัตว์ เฮ้ย เหี้ย โอ้โห ไปเถอะไปไกลๆตีน อย่ามา jump scare ใส่กูนะ ยังไงครับเนี่ยกูออกเลยหรือยังเนี่ยกูเนี่ยกูคุยกับเพื่อนรอไอ้สัตว์ เฮ้ย ไม่จบไม่สิ้นสักทีทุกคน ยังไงกูเนี่ย มันไม่เหมือน Asylum เลยว่ะเหมือนบ้านคนอ่ะ เฮ้ยเหี้ยอุ้ยไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงจันไรชิบหายเกมเหี้ยเนี่ย โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมนะก็เรียบร้อยไปแล้วผมผมเมื่อกี้ผมต้องออกเกมแล้วก็ใหม่เนาะเออ มันค้างแชทนะอันนี้ก็ chapter สองนะฮะ chapter หนึ่งเราผ่านเรียบร้อยเนาะ ก็ สำหรับผมเนาะมันก็ก็ใช้ได้นะมันก็ มันไม่ได้แบบ jump scare ถึงขั้นแบบ jump แบบปุ้งขึ้นมาแบบ Mimic อย่างนั้นไม่ใช่นะ ถ้า Mimic กูช็อกนะ you have you ready to chap chapter one yet อ๋อมันถามแล้วนะฮะ อ๋อแสดงว่าด่านต่อไปมันเกี่ยวกับสถานีรถไฟป่ะ เฮ้ยไม่ใช่ดิมันไม่ใช่สถานีรถไฟเรียกว่าอะไรวะ รถอะไรวะเหมือนเป็นการอะไรวะ มันคือเหี้ยอะไร อือหือ ด่านแรกเป็น Asylum เนาะด่านที่สองมันเป็นอะไรวะ การเดินทางหรือว่าอะไรสักอย่างมั้ง เป็นการแบบขับรถไปหรือเปล่าโอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้นะฮะ ถ้าถามว่าผมเล่นได้ไหมผมก็ในระดับเท่าคนไปเล่นคนเดียวมันก็เล่นได้แหละนะเออ เห็นปะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วเนาะ อ้าวมีคนเล่นอยู่วะ โอเคผมนะก็ สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมชอบหรือเปล่าครับผมนะเออถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม Nolsyln ลาก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ เปี้ยงป้างสะบุ้งปุ้งปุ้งปุ้งอ่ะ <laughs> โอเคสวัสดีครับผม
I'm over all the silence beside me, and the words won't be enough. And no one needs to know it means all.